สวัสดีเจ้า น้องคำปูจู ปามาถ่ายดูกันเบื้องหลังถ่ายทอดสด เบื้องหลังของพี่ตาอินสวีเดนเจ้า ก็มีคนเข้ามาหลายคนอยู่เจ้าวันนี้เนาะ นี่ค่ะ การถ่ายทำเบื้องหลังเจ้า เขาก็ตั้งกองไว้จี้เจ้า ปักหมุดไว้เจ้า อันนี้ก็เป็นบอนนะเจ้า ต้นบอนเนาะ บอนเป็นสีเจ้า ต้นใบเงินนอกแล้วใบเงินในเนาะ เห็นพี่เขาบอก เงินในเงินนอกนั่นน่ะ จะมาถ่ายดูต้นไม้หลังบ้านของคำปูจูเนาะด้วยการถ่ายทำเบื้องหลังเจ้า บ้านเขาโหกขนาดกับเจ้า อันนี้เป็นต้นมะขามเจ้า ต้นมะขามกำลังแตกยอด ตรงนี้ก็เป็นต้นกระถินเจ้า ต้องใส่กระถางใหญ่ๆไว้ในบ้านเนาะ เขาก็จะแวบออกไปตีเบื้องหลังของพี่ตาอินสวีเดนถ่ายทอดสดเนาะ แล้วก็มาพออันนี้เนาะ อันนี้ต้นทานตะวันกับต้นใบยะนางเนาะ อันนี้เป็นต้นไผ่เจ้า เราไปขุดออกมาเขาจะย้ายบ้านเนาะ จะขุดออกมาไว้ใส่ในกระถางไว้เนาะ ถ้าเป็นก็ดี บ่เป็นก็เป็นอย่างเจ้า อันนี้เป็นต้นมะหีหมอย ก็มะหีหมอยก็คือดอกอันนั้นนะเจ้า ใบมอนนั่นน่ะเนาะ ต้นมอนเนาะ แล้วก็ข้างบนปุ่นจะเป็นดอกมะลิเนาะ ดอกมะลิสวีเดนน่ะเนาะเจ้าเนาะ บรรยากาศวันนี้ก็ฮ้อนนะ วันนี้ฮ้อนเนาะ เราก็แอบมาดูเบื้องหลังของพี่ตาอินสวีเดนนี่แหละเจ้า การถ่ายทอด การถ่ายทอดสดนั่นน่ะนะภาษาไทยเนาะ นี่ก็เบื้องหลังเปิดเนาะ เบื้องหลังช่องเปิดดูสิ อันนี้ก็เป็นขากล้องอีกตัวนึงเนาะ วันนี้คืนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้อะเจ้า อันนี้เป็นขากล้องอีกอันนึงเนาะ ขากล้องเปิดหนักหนักเจ้า แล้วก็นี่แกเบื้องหลังของปิตาอินสวีเดนเนาะ ถ่ายทำเบื้องหลังเจ้า นี่ดอกไม้เก็บมาได้หลายวันนะเจ้าเนาะ ตั้งแต่วันวันศุกร์เลยเจ้า หลายวันแล้วเนาะ ยังยังงามอยู่นะ พอเขาเอาใส่น้ำมันไว้มันก็ยังงามอยู่เจ้า ดอกไม้สีเหลือง วันนี้ ดอกมะลินี่งามนะเจ้า เป็นดอกไข่ดอกมันนะเจ้า ดอกเดดอกหวานนะเจ้าเนาะ ดอกสวยเจ้า เหมือนดอกไม้บ้านเฮาเลย เหมือนดอกมะลิเจ้า ดอกมะลิสวีเดนเจ้า ที่อื่นเขาห้องดอกอย่างพี่ตั้มมาน้องคำพุจูมาพูดนะเจ้าเนาะ อันนี้ไม่ถ่ายเบื้องหลังให้รูปได้นะเจ้าเนาะ อันนี้ อันนี้เป็นต้นต้น ใบหม่อน บ้านเปิดก็โฮกเนาะบ้านเปิ้นปิตาก็โฮกเนาะ ปิตาอินสวีเดนโฮกเนาะ โฮกขนาดเลยเจ้า บ้านนี้ โฮกเต้โฮกว่า บรรยากาศตอน คิดว่าสิบเอ็ดโมงเนาะเจ้าเนาะสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงเจ้าเนาะ นี่ก็บรรยากาศ เจ้าเล็กๆน้อยๆเนาะมาพือ มาถ่ายทอดคือพอว่างามก็อีน่ะเนาะ ประเทศสวีเดนเป็นจะไดพ่อก็เงียบเหงาเหมือนเคยนะทุกคนเจ้าค่ะ เขาทำการทำงานกันบางคนก็หยุดบางคนออกต่างจังหวัดกันแล้วเนาะเขาหยุดแล้วเนาะ บางคนก็ไม่ได้หยุดเตอร์อีเนี่ย เหมือนคัมพูจูก็ไม่ได้หยุดเตอร์เจ้าอีทำงานอีกสองอาทิตย์ก็ได้หยุดแล้วเจ้า เวลาเขาหยุดงานเสร็จแล้วเขาจะมาปิกนิกอยู่แถวนี้เจ้าหัวมุมนี่เจ้าสวนองุ่นเนาะนี่เจ้า จะมากางเต็นท์หรือว่า กางเต็นท์นอนนั่นนะเจ้าเนาะตั้งเต่าตั้งหม้ออยู่นั่นนะเจ้าเนาะ อันน่ะคลิปแอบซองหลังบ้านพี่ตาอินสวีเดนก็ ขอฝากไว้แต่อีนะเจ้าเนอะ